มาเบิ่งหลังนี่เด้อครับพี่น้องเด้อ โอ้ ถืกอีกแล้วครับ อุ้ย ของขาเกเด้ บักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ดู อุ้ย เอเล่เลย กลับมายามหลังนี่เป็นหลังที่สี่เด้อพี่น้องเด้อ เอาถืกเด้อพี่น้อง ไอ้ บ่ติงเลยครับ มึงเต้นเบ็ดผม ของขาเด้อครับเด้อ กบเฒ่าอีกต่างหากพี่น้องเอ้ย ติงบ่ได้เลยครับมึงดู ครับ กะเก็บภาพบรรยากาศช่วงเช้าๆ นะครับเนาะ ไอหมอกจางๆ นะครับ มื้อนี้รู้สึกว่ามีหมอกหลายนะครับพี่น้อง กะได้เวลายามเบ็ดกบนะครับ หายามเบ็ดกบเนาะ ใส่ไว้แต่เมื่อคืนนะครับ บ่ได้มายาม ยามตอนเช้าเลย จักสิมานบ่มาน ย่างใด เหนียวย่างอยู่ไส บ่ อ๋อ ได้บ่ กลับมาลุ้นหลังแรกกันนะครับเนาะ หลังนี่หล่อนนะครับเด้อ ไม่มีอะไร ในกอไผ่ หลังนี้ก็เงียบนะครับเด้อ มดแดงอีก น้ำหัว มาใส่เนาะ กลับมายามหลังนี่เป็นหลังที่สี่เด้อพี่น้องเด้อ เอาถืกเด้อพี่น้อง ไอ้ บ่ติงเลยครับ มึงเต้นเบ็ดผม ของขาเด้อครับเด้อ กบเฒ่าอีกต่างหากพี่น้องเอ้ย ติงบ่ได้เลยครับมึงดู เอเล่เลย บักใหญ่เลยครับ นี่ครับ สวยๆ พี่น้อง แล้วนะครับนะ การเฮ็ดนะครับ เชือกของผมจะบ่ค่อยยาวนะครับ เชือกสั้นๆ นะครับ เชือกเป็นหลักผม เพราะว่าเพิ่นจะได้โดดบ่ไกลนะครับ บางทีเพิ่นก็ถืกตัวใหญ่ที่เพิ่นสิข้องขานะครับ กบจะตีงบ่ได้นะครับ บ่แม่นน้อยนะครับเนี่ย บักใหญ่เลยครับ เก็บไปหนึ่งแต้ม บ่หักขาเลยครับ กบก็ได้ ขออนุญาตเอาเชือกเข้าให้เรียบร้อยแล้วก่อนนะครับ สายสั้น สายก็มี อุ้ย เอาถืกได้พี่น้อง แต่ว่างูครับ งู แต่ว่าเห็นว่ามีแนวอื่นมาถ่ากินนะครับเด้อ ติดงูนำมาจ้าพี่น้องเอ้ย โอ้ ตกใจแล้วครับ ปาด ถืกงูพร้อม เบิ่งนะครับ บ่ถืกพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดเนาะมันเนาะ แต่ว่างูบ่ได้กินนะครับ แต่ว่าหาเกี่ยวกบนะครับเด้อ แต่ว่าผมสิเอางูออกจั่งใดเนี่ยมึงเด้อ กบบักใหญ่เลยครับ กบก็ได้ น่าจะเพิ่งกินตอนเช้าๆ นะครับ ไป กบบ่แม่นน้อยๆ นะครับเด้อ งูกิน กบ ไอ้งูก็หลุดไปแล้วล่ะ แต่ว่ากบหักตายนะครับเด้อ ตกใหญ่เลยครับ เจ็บๆ กบตาย ก็เก็บไปสองแต้ม สองแต้มสวยๆ เลยครับ นี่ตรงงาม ครับ ก็มาลุ้นหลังนี้ได้ครับเด้อ หลังนี้หลุดเด้อครับนี่ ถืกแล้วล่ะครับ แต่ว่าหักหลุด ครับ ลุ้นหลังใหม่กันต่อครับ หลังนี้ก็หลุดเด้อครับเด้อ ทางนี้ก็โหลดเด้อครับ โหลด หลังนี้ก็ แย่งกินนะ กบน้อยบ่กิน หลังนี้ก็โหลดครับ อุ้ย น้ำแตกแกง น้ำท่วมเบ็ดพี่น้องเอ้ย น้ำขึ้นครับพี่น้อง คือขึ้นคักแท้เนาะเนาะ คือขึ้นคักขึ้นแน่แท้เนาะครับ ท่วมเบ็ดแล้วครับ หาเบ็ดก่อนพี่น้อง ตะข่ายหน่อยผม ผู้ข้างล่างเยอะ ในห้วย เอ้ย ในคลองครับ กะสิพุ้นละครับ ออกมาแต่ทางพุ้นนะครับเนาะ ยามเบ็ดแล้วก็สิพยายามมองอยู่ฝั่งทางพุ้น ห้วย แถวนี้น้ำขึ้นมาเต็มเบิดแล้วนะครับนี่ แถวนี้ครับ ใกล้สิท่วมเขาแล้วครับ มาเบิ่งหลังนี้เด้อครับพี่น้องเด้อ โอ้ ถืกอีกแล้วครับ อุ้ย ของขาเกเด้ บักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ดู อุ้ย เอเลยเลย นั่นครับ เป็นจั่งใดผลงาน โชว์ผลงานขนาดเลยครับ เป็นหลักใจกับบ่ได้ยามเนาะ โอ้ <laughs> สามตัว มีแต่รุ่นกบเฒ่า ไม่โดน หลังนี้ก็บ่โดนนะครับเด้อ มีแต่หล่อนแต่บ่ ถืกอยู่เด้อครับ แต่หล่อน ลุ้นหลังนี้นะครับนะ เอ้า แต่หล่อน สงสัยจะเสร็จโจรแล้วล่ะ โอ้ย ไม่มีสักตัว มันใช่หรือ มันต้องมีโดนสักตัวเนาะ เห็นว่ากระไดเนาะ แถวนี้ นะครับ ก็ตรงนี้บริเวณไฮ่นาที่เคยใส่ทุกครั้งนั่นล่ะครับ สุเทียนะ โอ้ย โดน โดนพี่น้อง หลังนี้โดนครับ โดน โดน มันหลีป่ะ มันหก นี่นะครับนะ นี่พี่น้อง โดนนี่นะ นี่ นี่นะครับ น้ำจนสิมาจูท่อนะครับ นี่น้ำดันขึ้นมาเนาะ ดันขึ้นมาจากลำห้วยนะครับ กำลังเริ่มจะทะลักเข้าสู่ไฮ่นาแล้วเด้อครับ ในพื้นที่ต่ำก็ท่วมไปแล้วล่ะ ทางนี้ก็เงียบ กินอยู่เด้อครับ แต่หลุดนะ หลุดแน่ได้บ่นี่ บรรยากาศตอนเช้าๆ นะครับ ทางนี้ก็บ่โดนนะครับ ทางนี้ก็บ่โดนนะครับ ไฮ่นาลึงบ่ น้ำล้นคันนาแล้วเด้อครับนี่ น้ำเริ่มล้นแล้ว ครับ เริ่มทะลักไฮ่นาแล้วเด้อครับ ปลา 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 พี่น้อง โอ้ ตื่นพร้อมกันดังสวดแล้ว ท่วมตรง ทางนี้ก็หลุดนะครับนะ หลังสุดท้ายเนาะ หลังนี้ก็หลุดนะครับนะ มาเด้อ น้ำกำลังสิไหลเข้าไฮ่นาเด้อพี่น้อง รู้สึกว่าน้ำขึ้นสูงนะครับ มาดู กะสิพยายามมองต่อนะครับ ที่นี่ เดี๋ยวจักหน่อยน้ำล้นตรงนี้ก็สิไหลผ่าตรงนี้นะครับเนาะ บางทีอาจจะท่วมเข้ามาอีกปีไปจักบ่ คันบ่ระบายบ่ทันเนาะ นี่ครับ บรรยากาศหมอกตอนเช้านะครับ แค่นี้นะครับ ผลงานกบที่ได้นะครับนะ ตัวมีแต่ตัวใหญ่ๆ เลยครับ สามตัวนี้มีแต่รุ่นกบเฒ่าเลยครับเนาะ เอเล่ ก็น่าจะประมาณเกือบโลนะครับ เกือบโลได้นะครับ ครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับเนาะ กับผมก็ขอกราบลาด้วยครับเด้อ ก็พ้อกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบลาจบคลิปเพียงแค่ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ